แชร์ว่อนคลิป CEO โอเชียนเกตยอมรับแหกกฎสร้างเรือดำน้ำใช้วัสดุต้องห้าม จากกรณีข่าวใหญ่กับการหายไปของเรือดำน้ำไททันหลังจัดทัวร์สำรวจซากเรือไททานิกที่โด่งดัง ก่อนขาดการติดต่อไปตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาท้องถิ่นประเทศไทย ต่อมามีรายงานว่า เดวิดเมียน ผู้เชี่ยวชาญด้านการกู้ภัยและเป็นเพื่อนของผู้โดยสารสองคนในเรือดำน้ำไททันยืนยันหลังเห็นภาพของหน่วยยามฝั่งสหรัฐว่า เศษซากชิ้นส่วนที่ถูกพบใกล้ซากเรือไททานิกนั้น เป็นชิ้นส่วนบังคับลงจอดและส่วนท้ายของเรือดำน้ำไททัน ล่าสุดเป็นที่พูดถึงและแชร์อย่างมากสำหรับคลิปของนายสต็อกตันรัฐ ประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหาร CEO โอเชียนเกต เอ็กซ์เพดิชั่น บริษัทให้บริการทัวร์ใต้ทะเลลึก ได้กล่าวเกี่ยวกับการสร้างยานดำน้ำไททัน โดยยอมรับว่าแหกกฎบางข้อ เช่น การใช้เส้นใยคาร์บอนกับไทเทเนียมผสมกัน ซึ่งเป็นข้อห้ามในการสร้างยานดำน้ำลึก ผมอยากให้คนจดจำผมในฐานะคนที่คิดสิ่งใหม่ ผมว่าน่าจะเป็นนายพลแม็กอาเธอร์ที่พูดว่าคนจะจำคุณจากกฎที่คุณแหก แล้วผมก็เลยแหกกฎบางข้อเพื่อสร้างสิ่งนี้ ผมว่าผมแหกกฎด้วยตรรกะและความรู้ด้านวิศวกรรมของผม ที่ใช้คาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียม ที่มีกฎว่าห้ามทำแต่ผมทำ นายรัฐกล่าว ทั้งนี้การผสมเส้นใยคาร์บอนกับไทเทเนียมมีความเสี่ยงต่อการเกิดสิ่งที่เรียกว่าการกัดกร่อนแบบกัลวานเออซึ่งคลิปสั้นนี้ตัดมาจากคลิปในช่องอลัน เอ็กเอล Mundo ในเว็บไซต์ YouTube ของนายอลันเอสตราดา นักแสดงชาวเม็กซิโกที่เผยแพร่เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรก็ตามนายรัฐเป็นหนึ่งในลูกเรือ ห้า คน ที่เสียชีวิตขณะโดยสารยานดำน้ำไททันลำนี้ไปสำรวจซากเรือไททานิกนอกชายฝั่งสหรัฐและแคนาดา โดยขาดการติดต่อกับเรือโพล่าพรินซ์ที่ลอยบนผิวน้ำตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์วันที่ สิบแปด มิถุนายน ตามเวลาท้องถิ่น